โอเคสำหรับข้อนี้นะครับ เรามาต่อกันเลย รับค่า n เข้ามาและรับ string เข้ามา ให้เอา string มาเชื่อมไปเรื่อยๆ เช่น string เขียนว่า geek แล้วก็ n สาม ก็คือมี geek สามรอบ อืมโอเคอ่า string เป็นอะไรดี ไม่เอา geek นะ เอาเป็น cat เป็นแมวนะครับ แล้วก็จะเอากี่รอบ เอา n เป็นสามอ่ะ เอ่อ สังเกตดูนะครับว่าตัว string ของเราเนี่ย ถ้าเราจะเอาซ้ำสามรอบเนี่ย คืออะไรครับ ตอนนี้มันมีอยู่แล้วหนึ่งรอบนะ เพราะงั้นเราต้องเอาสามลบหนึ่งรอบ ใช่ไหมครับ เอ่อ โอ้ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ใช้ string ตัวเดิมในการในการเชื่อมฮะ เดี๋ยวเอ่อ new string แล้วกัน ผมจะสร้างว่า new string อ่า เป็นอันว่างนะครับ ก็มันจะวนลูปสามรอบนะครับ สามรอบก็ผมจะให้ i เป็นศูนย์ i น้อยกว่า n แล้วก็เพิ่ม i ขึ้นไปทีละหนึ่ง จากนั้นก็ให้ new string เนี่ย dot เท่ากับ string แค่นี้เองครับ <laughs> อ่ะลอง print new string ดู นี่มันกี่วินาทีเนี่ยทำเสร็จแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ อ่ะ ได้แล้ว อืม เราเป็นอะไรดี เอาเป็น เออเอาเป็น e left เขียนงี้เปล่าวะ elephant อ่ะ ซ้ำสามรอบเนาะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ ว้ายข้อนี้ง่ายจังเลย โอเค ข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ